ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมดนัย มหิพันธ์พรรคเพื่อไทยอำนาจเจริญ ท่านประธานครับ เห็นด้วยทุกท่านที่ท่านได้อภิปรายในเรื่องของ กองทุนกยศขอใช้คำย่อนะครับ เพราะถือว่าวันนี้ ประชาชนทุกคนมีโอกาส ที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษาไม่ว่าจะยากจน หรือว่ามั่งมีแต่ถ้าทุกคนต้องการที่จะใช้ทุนตรงนี้ผมว่าน่าจะใช้ได้ทุกคน ท่านประธานครับ ประเด็นที่ผมอยากจะอภิปรายนะครับซึ่งเมื่อกี้มีท่านผู้ทรงเกียรติได้พูดไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่าผมก็อยากจะเพิ่มเติมก็คือมาตรา3ครับ ในมาตรา3เนี่ยท่านประธานครับมันมีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่เขาขาดโอกาสเนื่องจากเราไปนิยามศัพท์เอาไว้เป็นการจำกัด ในเรื่องของตัวบุคคลในเรื่องของสถานศึกษา นั่นก็คือเรื่องของสถานศึกษา เอกชนนอกระบบ ท่านประธานเชื่อไหมครับว่าสถานศึกษาเอกชนนอกระบบในขณะนี้ประเทศไทยเราเนี่ยมีมากถึง 7,789 แห่ง ใน 7,789 แห่งเนี่ยเป็นสถานศึกษาเป็นแหล่งศึกษาที่ผลิตบุคลากรผลิตบุคคล เข้าสู่ตลาดแรงงาน เข้าสู่งานอาชีพได้เยอะที่สุดครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ประเภท เสริมทักษะอาชีพนี่ สถานศึกษาสอนเสริมสวยมีอยู่ตั้ง331แห่ง ภาษาสำหรับอาชีพมีอยู่ตั้ง445แห่ง คอมพิวเตอร์กราฟิกมีอยู่144แห่ง การตัดต่อภาพยนตร์3แห่ง นะครับอันนี้คือประเภทอาชีพผมยกตัวอย่างเพียงบางส่วน ประเภทส่งเสริมทักษะวิชาการ นะครับประเภท เสริมสร้างทักษะชีวิต เช่นสอนดนตรีมีอยู่395แห่งศิลปะ195แห่งทักษะกีฬา52แห่งอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่ผมยกมาให้ท่านประธานดู บุคคลกลุ่มนี้นะครับเขาไม่มีสิทธิ์เข้าถึงกองทุนตัวนี้ ด้วยเหตุผลเพราะเราไปนิยามเอาไว้ว่า นักเรียนหมายความว่าผู้ซึ่งศึกษาอยู่ในสถานศึกษาหรือผู้ซึ่ง ได้รับการตอบรับให้เข้าศึกษาในสถานศึกษาแล้ว และให้หมายความรวมถึงผู้ซึ่งมีหลักฐานว่า จะเข้าศึกษาในหลักสูตรอาชีพเพื่อยกระดับทักษะสมรรถนะหรือการเรียนรู้ในสถานศึกษาด้วย อันนี้กว้างครับ อันนี้กว้างสามารถครอบคลุมไปถึงบุคคลเหล่านั้นได้ แต่พอไปถึงเรื่องสถานศึกษาครับท่านประธาน สถานศึกษานั้นพอไปพูดถึงเอกชนท่านก็บอกว่าเอกชนที่ได้รับใบอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยการอุดมศึกษา เอกชนและให้หมายรวมถึงบุคคลหรือ คณะบุคคลซึ่งได้จัดให้การศึกษาในหลักสูตรอาชีพหรือเพื่อยกระดับทักษะสมรรถนะ เพื่อการเรียนรู้ตามที่คณะกรรมการกำหนดด้วย ดังนั้นนะครับท่านประธานที่เคารพสถานศึกษา เอกชนที่อยู่นอกระบบ 7,000 กว่าแห่งที่ผมพูดถึงเนี่ย แล้วก็มีนักเรียนนักศึกษาที่เขาเข้าไปศึกษาอยู่เนี่ยเขาจึงเข้าไม่ถึงกองทุนตัวนี้ ด้วยเหตุผลของนิยามศัพท์ดังนั้นผมจึงอยากจะฝากไปถึงกรรมาธิการที่ท่านจะ ไปร่าง พระราชบัญญัติฉบับนี้ว่าท่านน่าจะต้องนิยาม คำว่าเอกชนที่อยู่นอกระบบลงไปด้วย นะครับสำหรับสถาบันการศึกษาเหล่านี้นะครับรัฐก็น่าจะต้องไปให้ใบรับรองใบอนุญาตให้เขาจัดตั้งเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมาย ท่านประธานเชื่อไหมครับว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยเขาศึกษาหลักสูตรระยะสั้น ไม่จำเป็นต้องไปศึกษา4 ปี 5 ปีครับบางที1 เดือนเขาสามารถออกไปประกอบวิชาชีพได้ และก็มีความสามารถที่จะชำระหนี้กองทุนได้ดีด้วย เพราะเป็นวิชาชีพที่สามารถ ทำงานเลี้ยงชีพตัวเองได้ด้วย ที่เขาเข้าไม่ถึงไม่มีโอกาสได้ไปศึกษาเล่าเรียนก็เนื่องจากว่าขาดโอกาสเรื่องงบประมาณในการไปศึกษานั่นเองดังนั้นเนี่ยผมจึงเห็นว่า กองทุนนี้ถ้าจะให้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยมันจะต้องทั่วถึงเท่าเทียมและทุกคนได้โอกาสนะครับ ก็ฝากท่านประธานผ่านไปถึงท่านกรรมาธิการว่าจะทำยังไงท่านจะให้ทุกคนโดยเฉพาะ คนที่ด้อยโอกาส ได้เข้าศึกษาในโรงเรียนเอกชนที่อาจจะมีค่า สอนในแต่ละหลักสูตรแพงแต่เขาก็อยากจะไปศึกษาเขามีความรู้ความสามารถ ที่จะไปได้แต่ว่าขาดเรื่องงบประมาณเพราะฉะนั้นบุคคลกลุ่มนี้จะต้องได้โอกาสจากพรบฉบับนี้ก็ฝากท่านประธานผ่านไปถึงกรรมาธิการทุกท่านด้วยครับกราบขอบพระคุณครับ